อะไรเนี่ยตำรวจทำไมเนี่ยตั้งด่านลอยตรงนี้ทำไมครับ ฮะ นะครับเพื่อนๆในไลฟ์นะครับตอนนี้ผม
ว่าครับมีพวกมาไลฟ์สดป่วนด่านผมว่าเรารีบเก็บด่านกันดีกว่าครับ
ใจเย็นเดี๋ยวผมจัดการเอง
นี่ครับ
สวัสดีครับผมพันตำรวจโทลิขิตนะครับทำหน้าที่หัวหน้าจุดตรวจนี้นะครับจุดตรวจนี้ได้รับอนุมัติจากท่านผู้บังคับการถูกต้องนะครับแล้วก็มีการลงระบบ TPTC นะครับว่าพิกัดของการตั้งจุดตรวจอยู่ตรงบริเวณใดนะครับให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตรวจสอบได้ครับน้องติดขัดอะไรไหมครับ
แล้วที่ผบ.ตร.เขาสั่งเนี่ยว่าให้ด่านทุกด่านมีกล้องเนี่ยตรงนี้มีไหมครับ
มีครับมีนี่นะครับกล้องประจำตัวเจ้าที่ทุกคนจะมีนะครับที่พี่มี ที่เจ้าที่ตำรวจทุกคนก็มีด้านหลังก็จะมีนะครับกล้อง CCTV สามารถดูได้ใน30วันครับ
อ๋อครับผมแล้วตอนเนี้ยพี่เรียกผมหยุดทำไมใช้อำนาจอะไรมาเรียกผมหยุดเนี่ย
เนื่องจากน้องเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์มาไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับเป็นความผิดตามกฎหมายจราจรนะครับเจ้าที่ใช้อำนาจในการหยุดรถตามมาตราพรบจราจรมาตรา142ครับให้เรียกน้องหยุดเพื่อทำการตรวจสอบครับ
อ๋อครับผมผมยอมรับก็ได้ครับว่าผมไม่ได้สวมหมวกกันน็อกมานะครับผมแล้วผมต้องทำยังไงครับตอนนี้
เดี๋ยวเจ้าที่จะออกทำการออกใบสั่งให้นะครับ
ครับ
แล้วไปชำระค่าปรับครับ
เจ้าหน้าที่จะต้องทำการออกใบสั่งเจ้าพนักงานจราจรนะครับ
ครับ
ขออนุญาตตรวจสอบใบขับขี่ด้วยครับผม
ครับนี่ครับใบขับขี่ผมครับ นี่นะครับด่าน ภาษีเจริญนะครับผม เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเป็นด่านถูกต้องนะครับมีการขออนุญาตเรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ยังมีกล้องนะครับทั้งกล้อง CCTV นะครับแล้วก็กล้องติดตัวของเจ้าหน้าที่นะครับผมครับผม อันนี้อะไรครับใช่ใบสั่งไหมเนี่ยฮะสลิปแบบนี้ใช่ใบสั่งไหมคล้ายๆสลิปเซเว่นเนี่ยฮะเพื่อนๆในไลฟ์ครับช่วยดูหน่อยนะครับผมใช่ไหมครับใบสั่งครับรูปแบบนี้ครับมันเคยมีไหมครับ
อันนี้เป็นใบสั่งรูปแบบใหม่นะครับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียกว่าใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับรูปแบบใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นี้จะบันทึกข้อมูลไว้ในระบบ จัดการใบสั่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในทันทีครับ
นี่ครับเพื่อนๆครับในไลฟ์ครับตำรวจแจ้งว่าใบสั่งใบเล็กๆแบบนี้ครับเป็นใบสั่งใหม่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมดูไว้ด้วยครับใบเล็กๆแบบนี้นะครับผม แล้ว ถ้าผมไม่จ่ายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
แนะนำให้ไปชำระค่าปรับภายใน7วันนะครับเมื่อครบ7วันเจ้าหน้าที่จะออกใบเตือนให้มาชำระค่าปรับภายหลังหากยังไม่มาชำระค่าปรับหลังผ่านไปแล้ว30วันระบบจะส่งข้อมูลไปที่กรมการขนส่งทางบก เพื่อระงับป้ายภาษีสำหรับรถที่มีใบสั่งค้างชำระ โดยผู้ที่มีใบสั่งค้างชำระสามารถชำระภาษีได้ตามปกติครับแต่จะไม่ได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีโดยจะได้รับหลักฐานชั่วคราวแทนป้ายภาษีมีอายุ30วันเพื่อให้ไปดำเนินการชำระค่าปรับให้ครบถ้วนจึงจะรับแผ่นป้ายภาษีได้ครับ
อ๋อครับผมต้องไปจ่ายยังไงอ่ะผมเพิ่งเคยโดนใบสั่งแบบนี้
แนะนำให้เข้าไปพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญหรือถ้าไม่สะดวกเข้าไปที่สถานีตำรวจสามารถชำระผ่านสถานที่มีเครื่องหมายสัญลักษณ์ PTM เช่น Family Mart นะครับตู้บุญเติม ธนาคารกรุงไทย ไปรษณีย์ไทย หรือสามารถสแกนจ่ายผ่าน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นี้ได้ทุกแอปพลิเคชันธนาคารครับ
อ๋อครับครับเพื่อนๆในไลฟ์ครับตอนนี้ผมขอยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะไปจ่ายค่าปรับละเดี๋ยวจะโดนยัดแผ่นป้ายภาษีประจำปีครับ ขอชื่นชมนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจสนนี้นะครับสนภาษีเจริญครับตอบคำถามได้อย่างชัดเจนถูกต้องนะครับ แล้วอีกอย่างเป็นด่านที่ถูกต้องนะครับ มีกลวยมีป้ายมีกล้องชัดเจนครับผม
เดี๋ยวนะครับน้องก่อนไปพี่จะรบกวนให้ไปสแกน QR code ประเมินความพึงพอใจนิดนะครับ ว่าด่านนี้จุดตรวจนี้มีความโปร่งใสนะครับเดี๋ยวเชิญด้านนู้นครับ